เราต้องเอาใจของเรานั้นให้มันหนักแน่นดีก็ที่ใจลง ดีก็ลงที่ใจ ใจของเราต้องอาจต้องหาญไม่แคร์ใครใดๆในไตรภพ อย่าไปคิดว่าเอาใจคนนั้นเอาใจคนนี้ ให้เอาใจคือหลักธรรมหลักวินัยโดยถ่ายเดียว พ่อสอนยังไงก็ออกซัดออกมาพ่อสอนยังไงก็ฟัดออกมา จำเป็นก็ต้องรุนแรงเป็นบางสิ่งบางอย่าง เพราะรักษาไว้ซึ่งหลักธรรมหลักวินัย เราเคารพเทิดทูนในพ่อเราองค์เดียวคือพุทธเจ้ามอบกายถวายชีวิตลงที่นั่น ไม่แคร์ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศสมณะเพศหรือเพศใดก็ตาม ขอให้สิ่งที่ทำถูกต้องที่สุด เราจะให้คนอื่นมารักเราทั้งหมดในทั่วโลกดินแดนหรือทั่วไตรภพเป็นไปไม่ได้ เราจะให้คนมาชังเราหมดทั่วโลกดินแดนทั่วไตรภพก็เป็นไปไม่ได้อีก เราไม่ได้แคร์ในสิ่งนั้นกับความรักความชัง ขอให้ลูกแคร์สิ่งเดียวก็คือเดี๋ยวนี้ลูกทำถูกต้องตามหลักคำสอน ของพ่อผู้เลิศในไตรภพคือพุทธเจ้าหรือไม่ ใจลูกหนักแน่นในธรรมในวินัยหรือไม่ ได้มอบกายถวายชีวิตลงที่นั่นหรือไม่ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่น ไปแก้คนอื่นอยู่มันเหมือนกับลูกยังบ้าบอคอแตกอยู่ลูกไม่สามารถปฏิบัติธรรมถึงไหนได้ ลูกต้องเอาใจตัวเองฝักใฝ่ในธรรมในวินัยโดยถ่ายเดียว ตัดสินปัญหาทั้งหมด ทิ้งทั้งหมด ทั้งความรักทั้งความชังใครๆใดๆก็ตามเอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งเอาตัวเองให้อยู่ลูกลูกจึงจะสามารถเป็นพระเป็นสมณะได้ อันนี้ไม่เลือกว่าจะเป็นทางฆราวาสญาติโยมด้วย ลูกจะเอาไปใจคนนั้นเอาใจคนนี้เอาใจทั้งปีนั่น แล้วเอาใจเขาแล้วมันจะได้อะไรดีขึ้นมาก็ใจไปใจผีนั่น ใช่พ่อก็เทศเรื่อยๆว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าใจเขาไม่ดีลูกจะเอาใจเขาทำไม พ่อจึงไม่เอาใจใครนี่นะเอานิสัยพ่อไปใช้บ้าง นิสัยแบบทำแบบวินัยของใจแบบโสตายในธรรมในวินัย ไม่งั้นลูกจะตกระกำลำบาก พระดีมีไม่มากนะลูกนะ คนดีก็มีไม่มาก ถ้าเราจะเอาใจเข้ามาใส่ใจเราเราจะตกระกำลำบากต่อไปนะลูกนะเราเอาใจเราเข้าสู่ธรรมสู่วินัย ถ้าใครอยากทำดีก็มาลูกนั่น ก็ทำเหมือนเรานี่นั่นถูกต้องที่สุดลูกนั่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนชั่วมีมากไงลูกคนดีไม่ค่อยมี พระชั่วก็มีมากพระดีก็แทบจะไม่มี อย่างนั้นทำวินัยตัวนั้นเป็นสิ่งที่ตายตัว แต่ทิ้งปัญหาลูก พังให้ได้คือพังความชั่วและความดีให้ได้ อย่าให้จิตใจมันไปอะไรรักกับใคร อย่าให้จิตใจมันไป โกรธไปเกลียดใครใดๆทั้งสิ้นดึงออกมาให้ได้ ต้องมุทะลุดูดันตัวเองเอาดีไม่ได้ตายซะบอกมัน ถ้ามึงชั่วมึงไปกราบหมาเป็นอาจารย์นุ่นนั่นสอนใจตัวเองขนาดนั้น ใจมันจะได้เปลี่ยนสภาพของมันใหม่ อ่อนหัดที่ลูกอ่อนหัดเกินไปมันไม่ดีในการทำเพียรมันไม่ถูก มันต้องสู้เอาชีวิตแลกกัน ใจต้องอาจต้องหาญจริงๆจึงจะสามารถ นำพาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งข้ามท้องมหาสมุทรได้ คือลงเรือข้าม มหาสมุทรขึ้นฝั่ง ลูกจึงจะขึ้นได้ไม่งั้นก็จมนะลูกจมศีลก็ต้องดีไม่ด่างพร้อย ดูอุดรูรั่วด้วยศีล อุดการซึมของเรือด้วยสมาธิ ปัญญา ตัวนี้ลูกจึงจะเสาะแสวงหาทาง ที่จะไปเข้าสู่คติที่ดีได้หรือฝั่งที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ฝั่งไหนที่เราจะขึ้นอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ยกหลักธรรมหลักวินัยขึ้น ฝั่งไหนเนี่ยฝั่งสุคติภูมิ มนุษย์สมบัติก็ไม่ดีเกิดมาแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดสวรรค์สมบัติเกิดแล้วก็ถึงก็ว่าเป็นสุคติภูมิก็ไม่ดีต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด เมืองพระนิพพานเท่านั้นนะดู เมืองพระนิพพานเท่านั้นที่เราจะตัดสินปัญหาได้ทั้งหมด ไม่มีสถานที่ไหน ที่จะเลิศที่ประเสริฐเท่ากับเมืองพระนิพพาน ไม่มีสถานที่ใดที่จะมีความสุขเท่ากับเมืองพระนิพพาน ความตายมันจ้องอยู่นะลูกนะ เห็นไหมล่ะ นางหลงนั่น ไอ้คิดว่าจะมีชีวิตไปวันนั้นวันนี้หมดลูกนั่นความตายมันจ้องอยู่ทุกขณะจิตนะไม่ทราบว่าเราจะตายตอนไหน ถ้าหกเขมรตีลังกาตอนนั้นตายตอนนั้นนะแล้วเราจะได้อะไรล่ะลูกนะช้าทำไมนะลูก ช้าในการสร้างบุญสร้างกุศลทำไมลูก ก็ลิ่งรีบลิ่งเร่งรีบวันที่ลูกนะ เร่งเข้ารีบเข้าผู้ที่มีงานโดยถ่ายเดียวงานภาวนาก็เอาที่ลูกนั่นพระเรานั่น ก็ปัจจัยที่ก็สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย สิ่งของต่างๆที่เป็นปัจจัยสี่ทั้งที่พักที่อาศัยทั้งยารักษาโรคทั้งจีวรทั้งอาหารมันสมบูรณ์บริบูรณ์ลูกมันล้นปากแล้วละ เรามีหน้าที่เดียวคือหน้าที่ประหัตประหารตัวภพตัวชาติ แต่ประหัตประหารบาปอกุศล ให้อันตรธานหายไปหรือให้พินาศไปออกจากใจของเรา เพศของแม่ชีป้าขาวก็พอมีเวลาลูกก็เอา พอเวลาก็เอาสู้ไป ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ถ้าตายตอนนั้นเราก็ไม่สามารถที่ ที่จะได้เออถ้าเราตายตอนนี้ถ้าเรายังไม่มีหลักของใจ เราก็ไม่สามารถเข้าสู่สุคติภูมิได้เราต้องมีหลักของใจให้ได้ ทางโลกก็เช่นเดียวกันเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ลูกเพียรพยายามเข้าหาคุณงามความดีให้ได้ลูกทำพอทำได้ลูก ไปหลงทางโลกทำพอการอยู่การกินเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออะไรแต่ก็เพื่อตัวเองด้วยนั่นใครช่วยได้ล่ะเวลาเราตาย เวลาเราเจ็บใครก็ช่วยได้เราก็เจ็บเอง เวลาเราตายใครก็ช่วยได้เราก็ตายเองลูกนั่นน่ะ คุณงามความดีเราทำนี่ ใครได้เราก็ได้เองนั่นไม่ใช่ว่าคนนั้นได้คนนี้ได้นะ นี่รีบจะลูกเหมือนพ่อรีบนั่นเห็นไหมนะพ่อรีบตั้งแต่เป็นกองคารวะอยู่ทำไมพ่อบอกสอนตัวเองตลอดพ่อสอนตัวเองตลอดอยู่ทำไม อยู่ไปแล้วใครช่วยได้ ลูกช่วยได้ไหมอ้าวเมียช่วยกันได้ไหมเรายังไม่เห็น พ่อแม่ช่วยได้ไหมลูกช่วยพ่อแม่ได้ไหมเรายังไม่เห็น ลูกเอ๋ยนั่นแหละคือสัจธรรมคือความจริง ไม่อยากตายก็ต้องตายไม่อยากพลัดพรากก็ต้องพลัดพราก ไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่มันก็ต้องเป็นไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นเมื่อเรารู้จักสัจธรรมรู้จักความเป็นจริงเราก็หันความรู้สึกนึกคิดเข้าสู่ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติปฏิบัติตามนั้น เร่งรีบขวนขวายเอาสู้ทุกข์สู้ยากไปพอมีเวลาก็ปั๊บพอมีเวลาก็ปั๊บพอช่วย ทางครูบาอาจารย์ทางด้านไหนได้ก็ปุ๊บปั๊บช่วยเท่าที่จะช่วยได้ หลงทางโลกไม่ได้นั่นนะหลงทางโลกคือจม รับรองว่าเรือรั่วมากขึ้นรั่วมากขึ้นจมกลางทะเลท้องมหาสมุทรจมอยู่นั่นลูกไม่สามารถขึ้นฝั่งได้เลย ชาตินี้ก็จมชาติไหนก็จมพอเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกลางทะเลนั่นแหละ ไม่เห็นฝั่งแล้วก็เรียกว่ามืดบอดต่อไปนั่น พอที่จะสว่างไสวได้รู้จากอาจจากธรรมหน่อยก็มืดต่อไปอีก พอที่เกิดกลางทะเลก็เรียกว่ามืดบอดมืดมนอนธการก็หาฝั่งไม่เจอก็มืดมืดต่อมาก็มืดมาแล้วก็มืดไปนั่น นั่นจะสว่างมาสว่างไปเฮ้าที่ลูกนั่นสว่างมาสว่างไปก็คือเกิดแล้วเข้าใจเรื่องหลักคำสอนศาสนา รู้จักการอุดรูหรือรั่วของเรือ รู้จักอุดรูที่มันซึมของเรือด้วยคุณศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาจึงจะสามารถข้ามท้องมหาสมุทรเข้าสู่สุคติภูมิได้ในปัจจุบันขออนุโมทนาในลูกสาธุ